ชื่อเราชื่ออะไรครับชื่อในเรื่อง
อาคังฮะ
อาคัง
ครับผม
เป็นเออคังนี้เป็นชื่อจีนนะฮะ
ชื่อจีนนะคังชื่อเต็มๆก็คังหยี
นะ
ชื่อจริงชื่อ
คังหยี
คังหยี
ครับผมคังหยีเกาหยีฉิก
โอ้ชื่อจีนเหรอ
ชื่อจีน
คังหยีเกาหยีฉิกโอเคก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องจีนมีชื่อจีนกันเป็นธรรมดาพูดจีนได้อะไรได้นะครับอย่างเงี้ยอันนี้ในเรื่องเป็นอะไรเป็นผีตาโขนแล้วเป็นอะไร
ผีพ่อมันดิพ่อฉันอยู่นู่น
มันเป็นลูกชาย
ใช่
อ๋อเป็นเป็นลูกเหรอฮะ
เป็นลูกชาย
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะครับ
อ้าวดีดูสิครับ
หลงผิดไงก็เลยเป็น
ฉันไม่ได้หลงผิดหรอก
ผิวพรรณไม่เหมือนกันเลยพี่น้องกันเพราะอะไรฮะ
ตอนนั้นวอติกมีเมียอยู่ที่แอฟริกา
อ๋อ ไปทำอะไร
ไปทำงานอยู่ที่แอฟริกา
ไปเรียนด้านการเกษตร
ไม่ไม่ใช่ ไปทำธุรกิจ
ไปทำธุรกิจกัน
อ๋อ
แล้วก็ไปได้เมียที่นู่น
ไปได้เมียที่นู่น
แล้วก็
ไปอยู่ประมาณแปดปี
อ่าแล้วก็เลยมาได้ลูกเป็น
ได้เลยก็เป็น
เป็นสาวประเภทสอง
มันก็เลยเป็นแบบมือมา
ใช่ค่ะ
ได้เมียต่างชาติ
แล้วอยู่ๆมันก็มันก็ไปเป็นผู้หญิงเนี่ยมันไปเรียงมันบอกว่ามันจะไปเรียงนอกแล้วก็ส่งเสียให้มันไปเรียง
ไปเรียนเขาไปเรียนอะไรฮะ
ไม่รู้มัน
ไปไปเรียนด้านการเกษตร
ไปเรียนอะไรในเรื่องในเรื่อง
อ้าวในเรื่องไม่ได้เรียนเหี้ยอะไรเลย
อ๋อเรียนเรียนเรียนจบแล้ว
ใช่
ไอ้เกียร์นี่ไม่จำเป็นไม่ต้องให้มันพูด
ก็เข้า
เอาให้จะถาม
เรื่องงานกำลังจะเดินดีๆ